เอาแล้วครับ กรรมการสั่งปล่อยงัวนะครับ ผู้ที่ทุกคนรอคอยลอยคอมาแล้ว กระทิงเชียงรายพบกับโหนดมหัศจรรย์นะครับโดเรม่อน สู้ก่อสู้ก่อ กระทิงดันไป ผู้ที่ทุกคนรอคอยลอยคอนะครับ กระทิงต้อนไปหาลั่วต้อนไปหาลั่ว ทิ้งเข้าข้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงถอยแดงถอย เติมมา ดำโคมไว้ ดำโคมไว้ดำโคมไว้ ดำขึ้นไป ต้านไหวก่อนนะครับ พละกำลังนี่มันต้องอู้ถึงนะครับกระทิงเชียงราย คมไว้คมไปหูดังหลากดินแล้วครับ คมไว้ ตัวแดงกันคมสวนเข้าไป แดงจีไป โหนดมหัศจรรย์หรือว่าโดเรม่อนนะครับ ออกตัวแดงๆนะครับ ฝ่ายน้ำเงินคือโหนดหลังขาวจ้าวยุทธจักรหรือว่า กระทิงเชียงรายนะครับบุญนี้โจนกันหกล้านเป็นคู่เอกนะครับ แล้วก็เป็นวัวรอบด้วย เป็นวัวรอบห้าร้อยกิโลนะครับ รอบที่สองนะครับรอบที่สอง โอ้ยดำเกียร์ไป ไอ้ดำเกียร์ไป นักนักนักได้ลำนักนักเลยนะครับ แดงคมดันมา แดงพามา แดง ดันมา ไอ้ดาวิดไป แหงดีแต่แต่ครับแหงดีแต่แต่ แดงคมไว้แดงคมแดงโคดไว้ไอ้ตัวแดงโคดไว้ ราคาดันรองนะครับราคาดันรองครับ ไอ้ดาวิดไป น้ำเกียร์ไป ยังหัวตรงกันอยู่กลางสนามนะครับ วันนี้มาชนเย็นๆนะครับ เย็นๆกันอยู่ทั้งคู่ แดงดันมา ดาวิดไป อะไรอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับ งวดจนอะไรอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับ พลิกทุกสนามครับ ช่วงนี้พลิกเกือบทุกสนามครับ มีให้พลิกทุกวัน ยังหัวตรงกันอยู่กลางสนามครับ แดงดันมา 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 ไอ้ดาวิดไป ดาวิดไปเอาแล้วเนอะเอาละเครื่องตีแล้วก็เครื่องตีแล้วก็ดาวิดไป ดาวิดไปโอ้ย เอาเนอะเอาเนอะ เอาเนอะเอาเนอะพอพอจะทอข้างได้วะจะทอข้างได้ก่อน นำตอนไปนำพาไป นำดันไป ใกล้รัวเนอะใกล้รัวเนอะ ใกล้รัวเนอะ ไอ้ทิ้งดันไปโอ้ยแข็งแรงแข็งแรงจนรัวละจนรัวละเอาไอ้ทิ้งเนี่ยออกอะทิ้งโคมไหมโคมไหม ไอ้เดวิดไป โอ้มันจะได้ ทิ้งดันไป ทิ้งตัวดำนะครับดันไปดันไป ดันไป ดันไป ดำพาไปดันไปดันไป เอาละเข้าค้างไอ้ทิ้งเข้าค้าง โอ้จะได้ท้อก็เอาไปแล้ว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  สู้แหงบ่ไหวนะครับ
เปลี่ยนฝ่ายแดง
กระทิงได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ต้านพละกำลังบ่ไหวนะครับ โอ้แหงดีขนาดแหงดีขนาด ม้วนเดียวจบเลย ใครชนะรอบนี้เข้าชิงนะครับเข้าชิงในเดือนหน้านะครับ จะชิงแล้วเนอะมัวรอบนะครับมัวรอบ มัวรอบห้าร้อยโลนะครับ กระทิงเชียงราย กับโดเรม่อนนะครับโหนดโดเรม่อน น่าจะไม่มีปัญหานะครับ จะได้กับฝากไว้ตัวนะครับสำหรับ สมาชิกท่านใดที่ต้องการอุปกรณ์วัวชนนะครับ อุปกรณ์วัวชน สามารถติดต่อเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ อ่ากระทิงชนะเลยนะครับกระทิงชนะเลย
โหนดหลังขาวจ้าวยุทธจักรกระทิงเชียงรายค่ายโคสวนปาล์มเป็นฝ่ายชนะครับ